And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this,
เอาละครับ ถึงเวลามัน มา รับภารกิจเลย
Bringing down our first Brainiac will be a team operation.
การโค่น Brainiac ตัวแรกต้องทำงานเป็นทีม
While you engage his forces, your support squad will crack his data vault's shield.
ขณะ ที่พวกนายกำลัง สู้ ทีมสนับสนุนจะทำลาย shield Data Vault
You'll need to... Looking forward to...
พวกนายต้อง
Sorry.
ฉันจะรอ โทษที
You'll need to complete all surgical strikes before we breach the vault.
พวกนายต้อง โจมตีอย่างแม่นยำ ก่อนเราเข้า The Vault เลิกติดต่อ
Waller out. I'm looking forward to working with you on this important mission.
ฉันจะรอทำงานกับพวกนายในปฏิบัติการนี้
Hero out.
เลิกติดต่อ โอเคฮะ เต้นบูชาเทพเจ้าแห่งทะเลเรียบร้อย ก็ได้เวลาลุย จ่ายไป โพรมีเทียม และ Let's go ครับ โคตรตื่นเต้นจะได้บวกบอสแล้ว ทะลุมิติ ไปมิติที่มันอยู่ครับ สถานีต่อไปสถานที่นองเลือด มาเลย อาวุธชมพูทุกคนนะฮะ ตอนนี้สังเกตได้ <laughs> เดือดปัด มาแล้ว โอ้โห มันกลายพันธุ์โลกนี้อะเวลานับถอยหลังด้วย กดดูแผนที่
Strike mission on Brainiac's data vault is a go.
ภารกิจ โจมตี Data Vault เริ่มแล้ว
We're working on that shield as we speak.
เรากำลังจัดการ The Shield
First priority is to pick your route.
สำคัญสุดคือการเลือกเส้นทางของนาย
Time's ticking and you have ancillary objectives to clear before hitting the vault.
เวลากำลังเดิน และนายมีเป้าหมายต้องเคลียร์ก่อนเข้า The Vault
Now it's on you, Task Force X.
อยู่ที่นาย แล้ว Task Force X
Take this extra-dimensional asshole out.
มาจัดการไอเวนต่างมิตินี่กัน ภารกิจนี้เลยครับ
Okay, team.
โอเค ทีม
It's time to take on our biggest data gathering exercise yet.
ถึงเวลาเก็บ Data ครั้งใหญ่สุด
This won't be a walk in the park,
นี่ไม่ใช่การเดินเล่นในสวนแต่
but I know we can do it.
ฉันรู้เราทำได้
Come on, hero.
เร็วเข้าฮีโร่โฟกัส
Focus. We're phasing the truck over to get a better look at Brainiac's shields.
เราจะส่งรถ ไปดู shield ของ Brainiac
And we're gonna get a better look at his soldiers inside.
เราต้องสำรวจ shield ทหารมาจากข้างในรับทราบ
Got it.
ก็คือสรุปง่ายๆ เราจะมาหาข้อมูลของ shield ของไอ Skull Ship นะ ฮะจากข้างในตรงนี้
You're a long way from Arkham, Task Force X.
แล้วทำลายมันจากข้างนอก
You'll soon wish you never left.
พวกแกมาไกลจาก Arkham Task Force X และอีกเดี๋ยวพวกแกจะไม่ได้ออก งั้นเหรอ
Toyman's truck.
รถของทอย แมน
I would aid him with equations, but
ฉันต้อง ช่วยเขา
aiding with slaughter is good too.
และ ช่วยด้วยการฆ่าหมู่ <laughs> ใช่ วิธีที่ผมถนัด มาอ๋อ
To fight to the death with sand beneath my fin,
การสู้ พร้อมตายก็ เหมือนทรายใต้ครีบฉัน
like when I was a pup.
มาแล้ว
Okay, we're starting with some pretty wide scans,
เริ่มจากตัวใหญ่เห รอ โอ้โห แบบนี้ก็
which will bring a lot of Brainiac's guys right down on top of you.
รวบไปดิครับ นี่เลย สุดทราบ
Sorry.
เก็บเกี่ยว Data แล้วส่งตรงนี้
An object lesson.
สักครู่นะข้างล่าง ส่ง โอ้เกือบเต็มเลยครับ อย่างนี้แค่อีกตัวก็จบแล้วดิ เอาระเบิดไป สวย เก็บโล่ เก็บโล่ ฆ่าตัวนี้ เก็บโล่มา3แล้ว เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวแท้ๆซ้ำมัน มันไส้แถมตัวนี้ไปอีกตัว นี่แน่ สุดยอด เก็บโล่
My capacity to handle both this data and my weapons dwindles.
โอ้โห เติมเรื่อยๆเลยเหรอ <laughs> ส่งแล้วกด
If it's con
You got all the data!
พวกนายได้ Data ทั้งหมด
I'm so excited I could burst!
ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ burst
Some aliens!
เอเลี่ยนไปที่ shelter กัน
Get to shelter! I'm marking a new scanning location.
ไปจุดต่อไป
Be there or be square.
ไม่ไกลเท่าไหร่
Root of the Klein organization.
มาถึงแล้วจ้า
<laughs> Sorry, I joke when I'm nervous.
อีกรอบได้เลย รอบสองครับ อุ้ยตัวใหญ่
You think Brainiac will respond well to bravado?
จัดการมัน รวบ สวย เละเทะ
Unfortunately,
โอ้โหกระจุยกระจาย
through the shield.
เอาไปส่งฮะ ปั๊บ มีตัวใหญ่อีกเห็นแล้วเพียบไปหมด ตรงนี้ ปึ๊บ ยังไงล่ะ ได้นะ เฮ้ยรวบตึงได้ เอาปุ่มหายเลยทีนี้ <laughs> ขึ้นไม่ไหว มันตายแล้วเหรอ งั้นส่ง เอา Data ไม่เข้าตัวแล้ว Data โอ้เวนให้อยู่ข้างบน โอเค
Come with me.
เลยมาเคลียร์ตรงนี้เอาระเบิดไป
My pockets are smaller than anticipated.
แล้วเก็บ
I must deposit the data soon.
อ่ะเอาไปส่งฮะมันเต็ม8ปั๊บ จึ๊บ แล้วกลับมาเก็บที่เดิม
50% down, 50% to go. Go team!
ปึ๊บ เก็บข้างบน โอเคเราไปส่ง ปึ๊บ
Just a little more data, and it'll be time for our celebratory group hug.
เอ้ายังขาดอีกเหรอ รู้เรื่อง หอ จะเอาใช่ไหม เฮ้ย ทางนี้ฮะ เห็นละนี่ไงเจอตัว มานี่ขอร่วมที่ เอาเวรเลย จังหวะ มันพอดีซิทคอม
If you cannot hold the data, it is mine.
นี่แน่โคตรไม่เขียวเก็บเกี่ยว Data แล้วเอาไปส่ง ได้ มาเยอะเลยเ
I have been known to have butterfingers.
ที่ยวนี้แหละเต็มแน่นอน ป้า บ
Better to hand over this data.
และกด
Whoa!
วู้
Time to...
ถึงเวลาส่งเอเลี่ยน
Solid work, Toyman.
เยี่ยมมากทอยแมน
Task Force X.
Task Force X
Let's proceed to the next phase.
ไปเฟส ต่อไป เรียบร้อย ได้ข้อมูลของชิวไปแล้วนะครับ อ่ะ ไปจุดต่อไปไม่กดแผนที่แล้วลุยเลย ทีนี้พอชิวมันแตก เราก็จะเจาะที่นี่ได้ สุดท้ายก็ต้องมาเก็บข้อมูลจากภายใน
Wow, okay.
ปั๊บ
According to this data,
ผมไม่ สนใจพวกที่อยู่ตามแมปนี้นะฮะ
the bad guys stomp on their stupid
ตรงไปจุดต่อไปเลยเพราะว่าเวลามานับถอยหลังอยู่ เหลือ25 นาที
We took him down hard, Quinn.
อึ๊บ เลี้ยวขวา
Even in this thin atmosphere,
สวย ขนาดในชั้น บรรยากาศเบาบาง
the stench of bug farm is overwhelming my nares.
กลิ่นฟาร์มแมลงยังคลุ้งเต็มจมูก
I must crush it.
ฉันต้องขยี้มัน โอ้โห A ถึง F นะฮะ จัดไป6จุดเต็มๆมาเริ่มที่จุด A ก่อน ขึ้นไม่ได้ไปทางซ้าย จ้าเอ๋ ตรงนี้ก่อนเลย สวยทีเดียวแตก พัง
We need more time to work on that shield.
ข้างหน้าหนึ่งสาย
I want you diverting attention by removing this enemy presence.
เห็นแล้ว
With extreme prejudice.
อันติ ระเบิดมัน พังยัง
The regrowth of the crystals is relentless.
พังแล้ว ตามไปดู มันก็คือตรงจุดดี และยังมีอีกหนึ่งเส้นทาง จ้าเอ๋ ลงแล้วหยุดเวลา ปั๊บ เก็บให้หมด โอเคเลยแต่ข้างหลังใส่
I am attacking Deadshot's target.
เก็บโล่ ระเบิด
This crystal is protected. Sweep aside their defenses.
ขึ้นมาทำลายจุดดี
Yes! Our fury has exposed the incubator to attack!
ไม่ สนใจอะไรทั้ง นั้น ยิงตุ่ม แล้วมันนี่ กดปั๊บดึงออกมับพัง
Attack this incubator's exposed.
I don't know what Luthor told you, but this world put up a pointless fight before I integrated it.
สวยงาม ข้างหน้าอีกหนึ่ง จุด มา ยิงขา ยิงอีก โอ้โหปืนเป็นแรง <laughs> สุดท้ายไม่ได้เก็บสักโล่ เอ้าตัวนี้ก็ไม่ให้ แต่ไม่เป็นไร ไปดูจุด E
The incubator's failsafe
มีฮอด้วยแล้ว ยังไง
is that my units destroy you first.
มีตัว ใหญ่ด้วยเอาเปิด
Quickly!
สวยครับ
Exploit this incubator's weakness!
ดึงออกมาขว้างทุบจบ ไปแล้ว
Behold, I have loosed this incubator's juice!
กลับมาจุด A มันเปิดแล้ว ยิงตุ้ม และทำซ้ำ ชอบเวียงใส่ ไปฮะ
There's more where that incubator came from.
เหลืออีก 3จุดสุดท้าย
Exponentially more.
โอเค ตรงนี้
Attacks glance off this incubator's shield.
แล้วก็ทาง ขวา
Focus upon the crystal.
<laughs> เมื่อกี้ กดผิดเห็นป่ะ <laughs> ไม่ใช่ตีเฉย เขิน อะไรเล่า
I advise taking down the shark creature before he destroys you all.
หลุดกระสุน แป๊บ เอ้านี่ฮารี่นี่ก็ตาลายเลย <laughs> โอ้มันนัวจัด ใครเรียกร้องฮอลำนี้เหรออยากตายไม่บอกนะ
Let's go!
นั่นแหละครับตัวปลิวไป
Tonic! Immobility!
อ้าวแล้วตรงนี้เสร็จพอดี สู่เรื่อง ถล่มจุดบี พอยิงอีกข้างหลัง
The
ไม่สนใจแล้ว
incubator shield!
ระเบิด
This incubator is stricken.
แล้วมา
Finish!
กระชาก จบ มีตัวเบิ่ม
I incubator!
ข้างหน้าเลยตัวหนึ่ง
My fury is stronger than metal and slime!
อือหือ ไม่ยุ่งแฮะพ่อไม่มีท่าจะตายแล้ว
I have seen all these guerrilla tactics before.
จุดต่อไป F ข้างบน อ้าว ใสๆ ยัง
Ah, the crystals we grow,
เหลืออีกเส้นหนึ่ง
like a mythical punishment.
ตรงนี้ เยี่ยม จบ ไปทำลายจุด F ด้วยความรวดเร็ว
Now you've exposed an incubator,
โอ้โหภารกิจนี้คือเร็วมากเลยฮะ
perhaps you could jump in.
ปราบ
Deliver the killing blow on this incubator.
เสร็จปุ๊บ อะไรเล่ากระชากครับนั่น โคตรสวย
I claim this devastated incubator as my trophy.
เหลือจุด C นี่แหละ ได้เลยด้วย
The insurgents are causing more damage than I had simulated.
เจ็ม จัด ขึ้นบนฮะ
All units,
และก็จะจบ
you rank below the incubators as acceptable losses.
อยากทำอะไรทำ ยิงตุ้ม
Quickly, exploit this incubator's weakness.
กระชาก นี่ ปั๊บ เรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ
Everything's in motion for us to breach that vault.
ทุกอย่างพร้อมเจาะ เข้าเดอะวอล
So listen carefully.
ฟัง ให้ดี
I'm only gonna say this once.
ฉันจะพูดครั้งเดียว
First,
อย่างแรก
get in position and we drop the shield.
นายเข้าตำแหน่ง เราลด the shield
Can you say it twice?
พูดอีกทีได้ ไหม
Not so great with verbal direction.
ฉันไม่เก่งเรื่องจับใจความ
Second,
อย่างที่สอง
you go in and neutralize Brainiac.
เข้าไปและปราบเบเนียก
Third, you bring him back.
3 พาเขากลับมา
The second step is an endangerment of life.
ขั้นสอง อันตรายถึงชีวิต
I like it.
ฉันชอบ
Your support squad is standing by.
ทีม support standby
We should be able to phase in assistance.
เราจะอยู่ใน phase ที่ช่วยเหลือได้
You mean we'll be able to, right?
แบบว่าคุณจะช่วยใช่ไหม
Good luck, Task Force X.
โชคดี Task Force X เอาละครับมา เปิด shield มันเรียบร้อยก็ได้เวลาไปเจอหน้ามัน ถึงปาร์ตี้ต้อนรับของฉันแล้ว นี่ไง shield เปิดแล้วฮะ เข้าไปเจอตัวพ่อมันได้
Ah,
อ๋อ
the Suicide Squad.
หน่วยฆ่าตัวตาย
A fitting moniker,
เป็นชื่อที่เหมาะเหม็ง
given how the next few minutes will proceed.
เมื่อคิดถึงอีกเดียว
A bit on the nose, possibly.
ซึ่งแทบจะเป็นที่แน่นอน โอเคเบรนีแอก
Okay, Brainiac.
Any final words, tyrant?
มีคำพูดสุดท้ายไหมไอ้ทร ราช
Make them memorable!
เอาแบบน่าจดจำ เพราะพวกเราลืมง่าย
Because this group is easily distracted.
Oh, how about this?
โอ้ แบบนี้เป็น ไง
I'm going to break your bodies, hollow out your minds, and rebuild you
ฉันจะพังร่างแก ลบความจำแก
as my pet.
และสร้างใหม่เป็นสัตว์เลี้ยงฉัน
With what?
ด้วยอะไร
Your special brain powers?
ด้วยพลังสมองวิเศษแกเหรอ
Ain't gonna work this time.
ครั้งนี้ไม่ได้ผลหรอก
No, I thought we'd try something a bit different, just for fun.
ไม่ ฉันจะลองแบบใหม่ แบบที่สนุก
My name's Vril Dox.
ฉันชื่อวิลดร็อก
I'm the fastest man alive.
มนุษย์ที่เร็วสุดในโลก แฟลชชัดๆมันเอาความสามารถแฟลชมาครับ
You see, my terminals also enhance me.
เห็น ไหมเทอร์มินัสฉันเพิ่มพลังให้ฉัน
Through them, I can reshape this body for battle, command the Speed Force,
เพราะพวก มันฉันเลยปรับปรุงร่างเพื่อ ต่อสู้ได้ ใช้งาน Speed Force
eliminate you.
ฆ่าพวกแก อัมมางั้นแสดงว่าแก จะใช้ความสามารถของแฟลชใช่ไหมเราเคยรับมือมาแล้ว ฮะ
Too bad.
โอเคก่อนอื่นให้เราวอร์มร่างกายกับลูกน้องเหรอได้ กระสุนยิ่งไม่มีอยู่ฟาร์มมัน อยู่ไหน มันยังไม่โผล่มา ระบายใส่ลูกน้อง รวบตึงไปที โอ้โหเกี่ยวโล่รัวๆดิครับ ไหลยับยับนี่แน่ เอาแบบล้นๆไหน อีกโอ้โหข้างหลัง
One moment, Task Force X, and this body will be restored.
เพียบ เฮ้ย ฉากเริ่มเปลี่ยนสีนี่ เกี่ยวโล่รอ ตัดไป อ๋อมันดูดพลังลูกน้องมันเหรอ ไม่รู้ว่าไม่สนใจ นี่ความสามารถแลนเทิร์นนี่
Now that I'm back on form, shall we continue?
มีโล่ป้องกัน ออกจากโล่มา ไม่ได้ มาแล้ว
Remember, the couplers protect you from Speed Force attacks.
เอาละ
So if they run out, it'll be extremely bad.
โอ้โห ใน minimap อ๋อ แล้วก็
Time to bring you to heel, Suicide Squad.
เป็นความสามารถ เหมือนซูเปอร์แมนครับก็คือเราต้องเนี่ย counter shot แล้ว damage เราจะแรงโอ้โหเกือบครึ่งหลอด <laughs> ชุดเดียวอิ่มๆไม่โดนไม่เป็นไร เคยบวกมาแล้วดิ จัดไปผสมทุกความสามารถ อะไรเล่าตรงนี้แหละ เยี่ยมเลย แล้วยังไง มัน อยู่ไม่ค่อย นิ่ง
Let me reintroduce you to some former civilians of Metropolis.
เอาแล้วฮะทุกคน มันเริ่มไม่นิ่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว
Careful now, they're quite volatile.
ส่งลูกน้องมา ฆ่าต่อดิ
Like that?
นี่แน่จับรวบตึงเกี่ยวโล่ และอย่าลืมว่าเรายังมี อันติ
Show those alien bastards what you got.
สวย
Hold up, Task Force X.
เกี่ยวนี้
Uncle Gizmo's dropping in vehicular support.
เกี่ยวโล่ต่อ เกี่ยว ยับยับ เยอะเอาระเบิดไฟ สวยแตกเกือบหมด โอ้โหนี่ขนาดเกี่ยวโล่อย่างเยอะ
Well, this has been entertaining, but I must end our little tussle.
โอเค มา
Shit.
ตรงนี้ใช่ไหม
Activate extermination protocol.
เอ้ากิสโมส่งรถมาช่วย
Time for a stronger application
สวย
of my powers.
เดี๋ยวหลบพายุก่อน
Use the car I dropped in.
โอ้โหแล้วให้มา หลายคันด้วย
Or don't, I ain't pressure.
เอาละ มันมีการยิงเลเซอร์
You will die. All
เหมือนรถถังนะครับ นี่แน่ หนีได้เหรอ มาเลย ยิงมัน
Get clear, ride's gonna blow!
ไม่เกิด damage ฮะ ต้องลงไปบวกเอง โอเครู้เรื่อง
Farewell, sweet chariot.
ได้หมดนะครับ เรียบร้อย counter shot ละทีนี้ยิงเข้าแน่นอน ไม่กอด มันไม่อยู่นิ่งแล้วตอนนี้ ได้ไป2 เม็ด
I anticipated your actions
ไม่ใช่
and prepared this response.
ฉากเริ่มวุ่นวาย หูตาต้องว่องไวหลบพายุ ปั๊บ มันหายไป มาแล้ว กำลังจะยิงพอดี พายุมา กัดฟันแล้วออก เอาละสักเป้าตรงนี้เลยเป็นไง สวย แลกมาเด็ก นี่ ปั๊บ โอเค ตัวนี้ มันหนีอีก ต้องหวัง damage จากการเคาน์เตอร์อีกเดียว แล้วยังไง
Haven't you done well? Too well?
ข้างบน
Hmm?
โดดไม่ถึง
Perhaps.
ขึ้นไปแทนที่มัน แล้วมอง หาเหยื่อ เหยื่ออยู่ไหน ออกมาสิฟ้าฉลามได้กินเลือดแล้วเนี่ยนี่ไงสวย 2,400ยิงเสร็จปุ๊บมันหนีตลอด นี่เลย มาอีกเด้ โอ้โห ตรงนี้ได้เยอะอยู่ ข้างบน นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ฝ่ายไก่ตายแล้วมันเก่งไก่ตายแล้วมันเก่ง หามัน นี่ไง ซับ มันหนี
Let's see how you fare against this.
ตามไปข้างบน ปั๊บ นี่โอ้ได้เม็ดเดียว หวัง damage ได้แค่เคาน์เตอร์จริงๆตอนนี้ มันหนียับยับเลย ไม่ใจดีหว่า นี่แน่ 3,100 สวยอยู่ ตัวนี้ปั๊บ 1,600 ฝากเข้าไป ฝาก damage เข้าไป
That's quite enough from you.
นี่ไง จุกไป ยิงไป ขบวน ปั๊บ
Your group dynamic is proving difficult to predict.
ไป ไหน หาย
Even for yourselves, I think.
หายเหรอ
I've been waiting for an opportunity to test
อยู่ไหนเนี่ย ข้างหน้า
this.
นั่นหนีแหละ ไอ้บ้าเอ้ย นี่แน่ ขบวนสวย เอาเด้มาเด้ ตรงกลาง <laughs> ถ้ามันหยุดนะ โดนผมแน่ แล้วจะเซล ดูเรื่อง มีกี่ร่างก็ว่ามา ปั๊บ อุ้ยอุ้ย เยอะแยะเต็มไปหมด นี่เลยดีกว่า ขอ ไม่เป็นไร ไม่โหลดแล้วกระสุนเนี่ยยิงมัน
I anticipated your actions and prepared this response.
ข้างหน้าเต็มดอก ทำไม205โคตร damage โคตรเบา ไล่ไล่ นี่ไง ได้เยอะอยู่สัตว์
Ah, my projections predicted something akin to this.
ทำอะไร วิมันได้กลับ นี่นะระเบิดไปกิน
I never intended to.
ทีเดียวจบ ตัวแตก
Now,
แล้ว
where were we?
ไงต่อ ล่ะ
We must escape
เราต้องหนีพ
with our quarry.
ร้อมเหยื่อเรา
Do you plan to carry him the entire way to Earth One?
นายจะอุ้มมันไป จนถึงโลกหนึ่งเลยเหรอ <laughs>
Who says I can't?
ใครว่าฉันทำไม่ได้
Squad 5.
สควอต
Tiny Brainiac 0.
5เบรเนก 0นำ 5-0 ใช่
All right. That was pretty good.
นั่นเจ๋งมาก เอาละได้เวลากลับ ได้ตัวมาแล้วครับ โดนขังอยู่ในดิจิบอล อันนี้น่าจะแถว Hall of Justice เลยนะครับ
Brainiac action figure.
เบรนีแอคทำเป็นเก่ง
Still in box.
สุดท้ายต้องอยู่ในกล่อง
Slightly used.
หมด สภาพ
Let's sell him to Toy Man.
ขายมาให้ทอยแมนกัน หายใจไม่ออกเหรอ
We cannot.
ไม่ได้
I will devour him, remember?
ฉันจะกินเขาจำได้ไหม
And then the pooping.
และขี้มันออก มา
Come on, you already got to do the giant space shark thing.
ไม่เอาหน้า นายล้มพี่เบิ้มอวกาศเหมือนที่ฉลามควรทำแล้ว
Let someone else have a turn.
ให้คนอื่นบ้าง
You straight up executed the damn Batman.
เธอเองก็ ประหารแบทแมน
And you got to say something cool before you killed Lantern.
และนายก็ได้ พูดคำเจ๋งๆ ก่อนฆ่าแลนเทิร์น
I'm thinking
ฉันคิดถึงถุงพลาสติก
a plastic bag, some pawpaw ointment,
ที่มี ครีมอเนกประสงค์
then
และ
we insert Brain Man into...
เราใส่หมอ นี่
No.
ไม่
No, man.
What the hell are you four doing now?
พวกนายสี่ คนทำอะไรอยู่
Where is Brainiac?
เบรเนียกอยู่ไหน
Relax, Lexi.
ใจเย็นเล็กซี่
Got him right where we want him.
มันอยู่ในที่ที่เราอยาก ชิด
Shit.
มันตายแล้ว ตายจริงหรือเปล่า โกรธ
I swear to God.
ขอสาบานกับพระเจ้าเลย
The data spike only works on a live target.
Data Spike ใช้ได้กับเป้าหมายเป็นๆเท่านั้น จะกดระเบิด
Perhaps I can modify it in time for the next alien invasion.
ฉันอาจ ปรับทันก่อนการลุกรานครั้งต่อไป
Or perhaps I should use it on one of them.
หรือฉัน ควรใช้มันกับสักคน หาให้เป็นร่างเบนิแอกเหรอ
Harkness, what are you doing?
ฮอกเนสนายทำอะไร
Well, how else are we gonna get through all the doors on the Skull Ship?
<laughs> เราจะผ่านทุกประตูของสกอร์ชิปได้ไงอ่ะ เฮ้ย เซอร์ไพรส์กว่านั้นมันตื่น งามไส้ละทีนี้ แก รู้จักกันเหรอ เลิกติดต่อ
Waller out.
เอา น่าจะให้มันพูดก่อน แล้วอะไรอีก ฉันชอบแบบนี้ มันกลายเป็นเสาสัญญาณเหรอ
One of a kind, I'm afraid.
หนึ่งในพวกมันฉันว่า
It downloads a fragmented branch of Brainiac's network through Coluan neurology.
มันดาวน์โหลดเสร็จเครือข่ายเบนแอกผ่านระบบโคล วน
With a focus on non-recurring anomalies unique.
โฟกัสความผิดปกติที่ต้องไม่เกิดขึ้นซ้ำ
With a focus on non-recurring anomalies unique to each dimension.
โฟกัสความ ผิดปกติที่ต้องไม่เกิดขึ้นซ้ำซึ่ง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะมิติ
So we get to play with a bunch of cool shit from alternate universes, and then what?
แล้วเมื่อเราเล่นกับส่วน เจ๋งๆของแต่ละจักรวาลแล้วไงต่อ เกษียณเหรอ
Retire?
Once you've defeated all 13 Brainiacs,
เมื่อ เธอเอาชนะเบรนแอกทั้ง 13 ใช่
yes.
You mean
นายต้องพูดว่า 12
A kill list.
ลิสสังหาร
We can work with that.
เราทำได้แน่ ตัวจุดระเบิดไปด้วย นั่นก็หมายความว่า Task Force X เป็นอิสระอะดิ ศพมันหายไปแล้ว เอ้ายังอยู่ <laughs> แล้วไงล่ะทีนี้ รีบหยิบสิ นั่นน่ะอิสระ โอ้โอ้ทุกคน High Five หมู่ <laughs> สิ่งที่ยังไม่ได้ทำ นั่นแหละ เวน <laughs> เจ็บ สมกับเป็น Suicide Squad ไม่เคยมีอะไรได้เท่นะฮะฆ่าบอสเสร็จเรียบร้อย เมโทรโพลิส
Metropolis, this is Lois Lane.
นี่คือลุยส์เลน
From all reports, it seems that Batman is
จาก รายงานเหมือนว่าแบท แมน จะตายแล้ว
gone. As Batman and as Bruce Wayne,
ไม่ว่าจะ ในฐานะแบทแมนหรือบรูซเวนทุก คนต่างรู้จักเขา
everyone knew him. Everyone knew his voice.
ทุกคนจำเสียงเขา
Always prepared,
เขาเตรียมพร้อมเสมอ
he left a communication with the Daily Planet
เขาได้ ฝากข้อความมา ที่ Daily Planet ในกรณี
in the event of, well, it reads,
มาอ่านกัน
"When I put on the cowl,
เมื่อฉันเปิดผ้าคลุม
I became a symbol.
ฉันกลาย เป็นสัญลักษณ์
But I never stopped being Bruce Wayne,
ฉันไม่ เคยหยุดเป็นบรูซเวน
citizen of Gotham.
เป็นประชากรของก็อตแธม
Remember that we are all handed adversity in our lives.
จำไว้ว่าเราทุกคนล้วนเจอความทุกข์ยากในชีวิต
No one's journey is easy.
ไม่มีใครเจอการเดินทางที่ง่าย
It's how we handle that,
นั่นละวิธีที่เรารับมือ
how we help others,
นั่นละวิธีที่เรา ช่วยเหลือคนอื่น
that makes us unique.
นั่นทำให้เราพิเศษ
That's what the Batman will always stand for.
นั่นคือ สิ่งที่แบทแมนจะใช้ยืนหยัดตลอดไป
Metropolis,
เมโทรโพลิส
we'll get through this.
เราจะผ่านเรื่องนี้
And Batman,
และแบทแมน
goodbye.
ลาก่อน
You will be missed, but
คุณจะไปที่คิดถึง ไม่มีวันลืม
never forgotten."
ขอบคุณเควินในความหมายตรงนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าแบทแมนเนี่ยจะหายไปจากจักรวาลของ DC เพียงแต่ว่าเขาขอบคุณคุณเควินคอนรอยนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ให้เสียงแบทแมนเนี่ยมา 30 ปีฉะนั้นตัวของคุณเควินเนี่ยก็เลยเปรียบเสมือนกับเป็นแบทแมนอีกคนนึง เพราะว่าคุณเควินนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย 66 ด้วยโรคมะเร็งเมื่อปี 2022 ก็เลยเหมือนกับเป็นการปิดตำนานนะครับ เสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบทแมนในอีกเวอร์ชันหนึ่งประมาณนี้ ซึ่งฉากนี้เนี่ยมันเป็นฉากหลัง end credit นะฮะสรุปก็คือเกมนี้เนี่ยจบลงแล้วครับในส่วนของเนื้อเรื่องหลัก ก็จริงๆอาจจะมีให้เล่นต่ออีกเหมือนกับเป็นลักษณะของ Open World อะไรประมาณนี้นี่ไง ขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็คืออาจจะยังมีต่อใน DLC หรือว่าอาจจะในภาคต่อไป ก็ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ในส่วนของความสวยงามด้าน cutscene แล้วก็การเล่าเรื่อง ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะฮะมุกตลกบางมุกอาจจะเป็นมุกของคำศัพท์ฝรั่ง ซึ่งพอแปลไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ฮาอะไรมาก แต่โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับ แสดงความเป็น Suicide Squad ที่มันต้องตลกนะฮะคือมันไม่เท่อะประมาณนั้น ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ส่วนทางด้าน gameplay ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ คิดว่าตอนแรกเนี่ยอยากให้เป็นแบบ Batman Arkham Knight ซึ่งก็คือภาคก่อนนะครับของค่ายเดียวกันนี่แหละ ลักษณะการต่อสู้เนี่ยก็จะเหมือนกับเกม Spider-Man อันนี้ก็คือในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ก็คือมีท่าให้กดหลายๆปุ่ม ลักษณะจะเป็นการต่อสู้แบบตีต่อยกัน แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเหมือนกับไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับในส่วนของเกม Combat Designer คือไม่ควรทำเป็นเกมยิงแบบนี้ครับ เพราะว่ามันทำให้การต่อสู้กับบอสเนี่ยมันดูเหมือนกับไม่เข้มข้นเท่าที่มันควรจะเป็น เพราะว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยเป็นถึงพวก Justice League อ่ะประมาณนี้แล้วกันโดยส่วนตัวก็คือเนื้อเรื่องถือว่าผ่านแต่ gameplay ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นระบบยิงๆนะฮะ อยากให้เปลี่ยนกลับไปเหมือนกับ Batman Arkham Knight ประมาณนั้นแล้วกัน โดยรวมๆเกมนี้ผมก็อาจจะให้สัก 7 เต็ม 10 นะฮะ ก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างแล้วภาคต่อไปออก ถ้าไม่ชนกับเกมตัวอื่นที่มันเป็นตัวที่ใหญ่กว่านะครับ ก็อาจจะได้เล่นต่อในภาค 2 ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบนะ เกมนี้ไม่ได้ยาวเท่าไหร่ ก็ดูกันแป๊บเดียวก็จบแล้วนะฮะ เอาไว้ไงเจอกันต่อในซีรีส์ต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะ แล้วพบกันสวัสดีครับ บายครับ